ที่สนามทอเจริญพืชผล ตำบลเนินขี้เหล็ก อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ดร.หิมาลัย ผิวพรรณ ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เป็นประธานเปิดการแข่งขันโมโตครอสแอนด์ไซเคิลครอส รายการชิงแชมป์ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน โดยมีนางสาวสุวัชรี ศรีกำพี้ นายอำเภอลาดยาว หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันและผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมในกิจกรรม เนื่องด้วยอำเภอลาดยาวได้ร่วมกับชมรมโมโตครอสนครสวรรค์ลาดยาว จัดกิจกรรมรายการชิงแชมป์การแข่งขันมอเตอร์ไซค์วิบากภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนสนามที่ 1 ประจำปี 2568 เพื่อนำรายได้เข้าสู่กองทุนอำเภอลาดยาว ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ที่จะนำไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในพื้นที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ และนำรายได้เข้าสู่กองทุน To Be Number One อำเภอลาดยาว และที่สำคัญเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี โดยในสนามที่ 2 จะทำการแข่งขันในวันที่ 19-20 กรกฎาคม 2568 และสนามที่ 3 แข่งขันกันในวันที่ 15-16 พฤศจิกายน 2568 ณ สนามทอเจริญพืชผล ตำบลเนินขี้เหล็ก อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์